สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค ชาแนลนะครับ พามาพบกับ แนวทางของหุ้นนิเคอิสูตรเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะครับ ต้องการอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์เพื่อรับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ ไม่ได้ลงใน YouTube ติดต่อ ID Line ตามนี้เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขเด่นประจำวันนี้นะครับ ไปดูผลของวันที่ 6 กันนะครับ เช้าออก 889 62 บ่ายออก 36841 ครับ วันที่ 6 แอดให้ 1 กับ 5 นะฮะ 1 มาบ่ายนะฮะ 41 1 มาบ่ายครับ เจาะไม่แตกนะครับก็มึงมาบ่าย อย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ 41 ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู นิเคอิ เช้า และบ่ายประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับเลขเด่นประจำวันนี้ก็ได้แก่เลข 0 กับ 6 ครับ เจาะ 2 ตัว 01 04 07 00 61 64 67 60 เน้นนะฮะ 64 กับ 07 ครับ เจาะ 3 ตัว 2 6 4 8 0 7 5 0 1 และก็ตัวสุดท้ายนะครับ 760 ครับ เข้ากลุ่มรับเลข ตัวเดียวและ แนวทางที่ ไม่ได้ลงใน YouTube นะฮะ ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับก็ตามนี้เลย มาสรุปกันนะครับ เน้นๆกันนิดหนึ่ง นิเคอิเช้าบวกบ่ายวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ เด่น 0 และ 6 ครับ เจาะเน้นๆนะครับ 2 เม็ด 2 ตัว 6407 เม็ดเดียวฮะ 807 ครับ ID Line ตามนี้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ